ครับ
ศรพิษครับ
โอ้โห ช่อนข้างทางนะครับผม อยู่นั่นอยู่ ผิด โอ้ใหญ่นะตัวเนี้ย กัดผิดครับ โดน ไม้เดียวครับรู้เรื่อง สวัสดีนะตกปลาทุกท่านครับผม วันนี้ผมพามาตกปลานะครับ ปลาช่อนข้างทางนะครับผมหมายนาน้ำท่วมนะครับน้ำเริ่มจะลงแล้วนะครับ วันนี้ออกสายนะครับออกประมาณครึ่งวันนะผม น้ำลงก็เลยต้องรีบๆหน่อยนะครับผม น้าป๊อกได้ไป2 ตัวแล้วตรงนี้ครับโอเคเดี๋ยวลุยกันเลยครับ พอมีเวลานิดหน่อยนะครับผมไปลองดู เดี๋ยวลองมองนี่กันตรงนี้ครับ น้ำเริ่มลงนะครับผม ปลาก็น่าจะเริ่มดีแล้วทีนี้น่าจะเริ่มรวมนะครับ เดี๋ยวลองตีสุ่มๆดู อยู่วันนี้สิวะ ว่าสัวบ่วะเนี่ย เจ้ากินข้าวเว้นไปนี่
บ่แล้ว
ยังในฝนตกจนว่าน้ำท่วมสิมากับมาบ่ได้เนาะ งึดหลายวะ
คือว่า มันป่าห้องคือ
แรงมาบ่แน่เด้นี่ เนาะ ตัวบ่ใหญ่นี่ขึ้นน้ำนี่แม่นบ่คลองบ่นี่อาจารย์
โอ้ โหมือ เอาเรื่องว่อง
ไปปะ
อะไรเงี้ย
ใหญ่มาปะ ขัดพิษ ตัวเล็กนะครับ แมน โอ้น้ำลงคักเนาะ กัดแล้วแดดแล้วครับ อยู่นั่นอยู่ โอ้ตัวเล็ก <laughs> โอ้ยเล็กเกินเล็กเกิน <laughs> นะครับ กัดเป็นกบยางศรพิษ33นะครับ ตัวเท่าเหยื่อแล้วมั้งนี่ โอ้ เล็กๆอย่างนี้ก็ติดนะครับ โอเคปล่อยไปเลย ลุยต่อ ศรพิษ33นะครับ
ย่างมาแต่ทาง
โอ้ย โอ้โหน้าปอกนะครับ ไซส์นี้น่าจะมีโลกว่านะครับ อู้ใหญ่จริงครับตัวนี้ กัดเลยนะป๊อก
ศรพิษครับ
โอ้โห ช่อนข้างทางนะครับผมนี่ครับหมายนาน้ำพอกตรงไหนกัดตรงไหนนะป๊อก
299
ดูดิครับ แต่กบยางศรพิษนะครับ โอ้โหไป อยู่ไม่ได้แล้ว <laughs> ของใหญ่ อะไรวะเนี่ยโอ้ยตายตาย โอ้ยโอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ยดูดิ เป็นไปได้ยังไงครับ <laughs> ติดได้ยังไง ดูดิ ดูนะครับดูสภาพดูดิเดี๋ยวผมเอาให้ดูชัดๆนะครับ ดูตัวเหยื่อนะครับ โอ้โห เขียดจั๊มนะเนี่ย ตัวเท่าเหยื่อเลยครับ โอ้ยตายตายตาย โอเคครับผม เด็กๆแบบนี้ก็ไม่รอดนะครับผมแค่มาโฉบก็ติดนะครับ เขียดจั๊มนะครับสายทีมีเสียงนะครับเหยื่อจากค่ายจั๊มนะครับไม้นัดเป็นหนึ่งครับ <laughs> โอเคปล่อย <laughs> ขอถ่ายรูปก่อนดีกว่ามั้งค่อยปล่อย อ่ะ หายากนะเนี่ยตัวเนี้ย เด็กๆแบบนี้กัดติดเฉยเลย อ๋อ ปล่อยครับปล่อย เดี๋ยว ป๊าดดูนะครับ ไป <laughs> สุดยอดครับ โดนดิโดน หลุดไหมเนี่ยไม่หลุด อยู่ด้วย โอ้ใสสวยนะครับ เฉียดจั๊มนะครับผม ตัวแรกมาแล้วเฉียดจั๊มนะครับ ใสพอได้นะครับเนี่ย ก็คือหมายท้องนานะครับน้ำท่วมนะผมลองเอา เขียดจั๊มลุยนะครับได้ผลเหมือนกันครับลากช้าๆนะครับไม่ต้องลากเร็ว นะครับ กัดเลย โอเคเขียดจั๊มนะครับสายทีมีเสียงไม้นัดเป็นหนึ่งนะครับหมาย ท้องนาครับผมโอเค สุดยอด ผิด โอ้ใหญ่นะตัวเนี้ย ผิดโอ้ใหญ่นะตัวเนี้ย กัดผิดครับ โอ้ใหญ่ใหญ่ กัดผิดกัดผิดนี่ไงขึ้นน้ำเลย กิบน้ำเลยครับพอกัดผิด กัดอีกไหมเนี่ย ตัวใหญ่นะเนี่ยลองย้ำๆเลยครับแบบนี้ มีตัวนึงนั่นไง ผิดอีกอะไรวะ โอ้โห กัดไม่แม่นเลยครับน้ำขุ่นหรือยังไง หรือกัดไล่เหยื่อ มันแม่นไหม โดน โดน ไม้เดียวครับรู้เรื่อง ไม้เดียวรู้เรื่องครับผม นี่ครับ กัดเฉียดจั๊มพ์นะครับ เฉียดจั๊มพ์นะครับผม สายถี่มีเสียงนะครับหมายกับหมายท้องนาน้ำท่วมนะครับผม หมายเดียวรู้เรื่องครับเดี๋ยวลองซ้ำดูอีกโอเค สุดยอดครับ